แต่ได้สร้างความแตกแยกไปทั่วโลกและกลุ่มนี้มีเงินทุนมากมาย นะครับ ตำราก็แจกฟรี เมื่อสักครู่นี้ได้โจมตีหลักอะกีดะห์ซึ่งเป็นหลักอะกีดะห์อะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ตำราเล่มไหนถ้าท่านไปเปิดดูในโลกมุสลิม ถ้ากล่าวว่าอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์หมายถึงอาชาอิรอและมาตุริดียะห์ โดยที่บรรดาปวงปราชญ์ทั้งหลายให้การยืนยัน กลุ่มวะฮบีนี่มาทีหลังครับ นะมาทีหลังหลังจากนบีประมาณ 1,200 ปี ท่านเลือกเอาซุนนะห์200 ปี นะฮะ และอะกีดะห์ที่เชื่อว่าพระเจ้า มีรูปมีร่าง มีลักษณะเหมือนมนุษย์ แต่ว่า มีร่างกายเนี่ยนะครับมีจิสมุน มีร่างกายที่ไม่เหมือนกับร่างกายของสิ่งทั้งหลาย มีมือที่มีนิ้ว นะครับ ซึ่งหลักการดังกล่าวเนี่ยเป็นหลักการของพวกมุยัสซิมะห์พวกให้รูปให้ร่างกับพระเจ้า พวกมุชับบิฮะห์พวกที่ ถือว่าอัลลอฮฺตาลานั้นเหมือนหรือคล้ายกับสิ่งถูกสร้าง นะครับ กลุ่มเหล่านี้มีมาตั้งแต่ในยุคสมัยสลัฟ สลัฟหมายถึงในช่วง300 ปีแรกนับตั้งแต่ที่ อิสลามเนี่ย ได้เผยขึ้นมาแต่ไม่ใช่กลุ่มที่เป็นสลัฟซอและห์ หมายถึงสลัฟที่เป็นผู้ที่มีคุณธรรมอยู่ในหลักการ อย่างเช่นบรรดาอิหมัมทั้งสี่ อิหมัมมาลิกีฮานาฟีฮัมบาลีนะครับ แต่เป็นกลุ่มพวกกัรรอมียะห์พวกฮิชามียะห์ กลุ่มเหล่านี้เชื่อว่าพระเจ้านั้น มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ มีรูปร่างนะฮะ แต่ว่าที่ต่างก็คือว่าเป็นเรือนร่างที่ไม่เหมือนกับสิ่งถูกสร้างทั้งหลาย ซึ่งท่านอิหม่าม อะห์มัดบินฮัมดาน คนที่อยู่ในมัซฮับฮัมบาลีเนี่ย นะครับ ได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือบิดายะห์อัลมุบตะดีอีน ได้ระบุเอาไว้ว่า นะครับบอกว่างี้ คนในมัซฮับฮัมบาลีนะครับ บอกว่า มัน ชับบะฮะฮูบิคอลกิฮิ ฟะกอดกะฟะร นะ ผู้ใดก็ตามที่ เปรียบเทียบว่าอัลลอฮ์เหมือนสิ่งถูกสร้างเขาคนนั้นเป็นกาเฟร และท่านยังกล่าวอีกว่า นัสซออะลัยฮิอัลอิมานัสซออะลัยฮิได้ระบุไปตามนี้ ท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนีฮัมบัล พร้อมกับกล่าวกะซากะซาอย่างนั้นอย่างนั้นจนกระทั่งมากล่าวว่ามันยัสมันนะยัสมะ ยัสมอัลลอฮ์ ผู้ใดที่ถือว่าอัลลอฮ์มีรูปร่างอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลนะซึ่งเป็น อุลามะที่วะฮาบีให้การยอมรับบอกว่ามันยัสมะ นะ ผู้ใดที่ถือว่าอัลลอฮ์มีรูปมีร่าง นะครับ มีรูปมีร่าง ลากัลอัจซามซึ่งไม่เหมือนกับรูปร่างทั้งหลายเหมือนที่กลุ่มวะฮาบีเข้าใจเป็นกาเฟรเหมือนกัน นะ ฮะ เป็นกาเฟรเหมือนกันนี่ คนใน อยู่ในอุลามาของกลุ่มวะฮาบียะห์ที่ให้การยึดถือ นะยึดถือ เพราะอัลเลาะห์ตะอาลานั้นนะครับ มีมาก่อนสรรพสิ่งต่างๆนะฮะมีมาก่อนสรรพสิ่งต่างๆพระองค์ไม่เหมือนกับสิ่งใด